สวัสดีค่ะ ณัฐกิตตาธนากิจโชคชัย ชื่อเล่นแพรค่ะ อาชีพค้าขายเสื้อผ้าและอาหารค่ะ เนื่องจากเรามีอาชีพค้าขายนะคะ เราก็ เอ่อ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้นะคะ มันค่อนข้างที่จะยากลำบากค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเวลาเราทำบุญตอนเราเข้าวัดปี ห้าสิบ นะคะ เราก็ทำบุญบ้าง เอ่อ ตามหลักหนึ่งร้อย หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็บุญใหญ่ที่เราทำก็จะเป็น หนึ่งหมื่น ก็คือหล่อองค์พระประจำตัวนะคะ หลังจากนั้น เอ่อ เราก็รู้สึกว่าบุญเนี่ยเป็นเบื้องหลังของเรา ความสุขและความสำเร็จของเรา แต่ว่า เอ่อ เราก็ยังรู้สึกว่าเราชีวิตเรายังลำบากมาก ลำบากมากๆอยู่นะคะ อยากจะเอาบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง เราก็นึกถึงบุญกฐินนี่แหละที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเราได้นะคะ เราก็ เอ่อ อยากทำเป็นประธานกฐินนะคะ เริ่มต้นเมื่อปี ห้าห้า เราก็ เอ่อ ทยอยบุญค่ะ ก็คือเริ่ม อยากจะทำ หนึ่ง เอส นะคะ ด้วยอาชีพของเราเนี่ยกว่าเราจะหาเงินมาได้เนี่ยยาก เราก็เลยใช้วิธีทยอยบุญค่ะ มีเท่าไหร่ได้กำไรเท่าไหร่ ขายได้เท่าไหร่ เราก็ค่อยๆทยอยเข้าไปเติมบุญกฐิน เพื่อที่จะให้ถึงตอนวันกฐินนะคะ ทยอยบุญไปได้สักพักเนี่ย เราก็รู้สึกว่าค้าขายการค้าขายของเราเริ่มดีขึ้นนะคะ ค่อยๆดีขึ้น มีปัจจัยเข้ามาเรื่อยๆ จากการที่ขายเป็นแค่แผงเล็กๆนะคะ เราก็เอ่ออธิษฐานกับหลวงปู่ขอให้เรามีทรัพย์ที่สามารถทำบุญกฐินในครั้งนี้ได้ในปี ห้าห้า นะคะ เมื่อถึงวันกฐินเนี่ยเราปิดบัญชีค่ะ ก็คือแคะกระปุกออมสินทุกสิ่งอย่างนะคะ ทรัพย์ในที่ลับที่แห้งที่แจ้งที่เปียก คือนำมาทั้งหมดทั้งมวล ก็สามารถทำกฐินปี ห้าห้า ได้สำเร็จเป็น คือ คือเราก็อัศจรรย์ใจมากนะคะ หนึ่ง เอส นะคะ แล้วทำให้เราปลื้มมาก ทุกๆบุญที่ผ่านมาเนี่ยเราจำไม่ได้ค่ะว่าเราทำบุญเนี้ยมา เอ่อ เท่าไหร่บ้าง แต่เมื่อถึงบุญกฐิน ปีห้าห้าเนี่ยเราจำได้เลยแล้วเราปลื้ม ไม่ได้ไม่ได้กังวลใจว่า เอ่อ เราจะไม่มีเงิน เราจะเหลือเงินเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ย เหลือเงินเป็นหลักร้อยค่ะ จริงๆคือเหลือเงินเป็นหลักร้อยนะคะ หลังจากกลับมาจากงานกฐินนะคะ หลวงพ่อบอกให้เราปลื้ม แล้วก็ก็ปลื้มในบุญนี้ตลอด แล้วนึกถึงบุญนี้ตลอดนะคะ หลังจากนั้นสิ่งอัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ่อ ก็มีคนมาเปิดร้านให้นะคะ ฟรีๆ เอาของมาลงให้ เช่าร้านให้ ให้เรามาขายของให้ เอ่อ โดยที่ให้เปอร์เซ็นต์เรานะคะ ก็ให้เป็นช่องทางในการที่เราจะหาทรัพย์ การค้าขายก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากที่ เอ่อ ไม่มีงาน เอ่อ เราก็เริ่มมีออเดอร์ มีการคิดผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะ สามารถทำผลิตภัณฑ์ของเราค่อยๆทยอยออกมา อัศจรรย์มากหลังจากนั้นไม่กี่เดือนนะคะ ทรัพย์ที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ย มันมากกว่าทรัพย์ มากกว่าปัจจัยที่เราทำบุญกฐินไปซะอีกนะคะ เพียงไม่กี่เดือนเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อรถคันใหม่ได้ แล้วก็มีเงินทำกฐิน มีปัจจัยทำกฐิน ในปีห้าหก หลายเอสเลยค่ะ หลังจากเราทำบุญกฐินปีแรกไปแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่า เอ่อ บุญกฐินนี่แหละ ที่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆ ที่สามารถพลิกชีวิตเราได้จริงๆ แล้วเราก็ตั้งใจเป็นประธานกองกฐินนะคะ อยากให้ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆปี ซึ่งก็เป็นอัศจรรย์ ก็มีทรัพย์ ไหลเข้าหลั่งไหลเข้ามาหาเราทุกๆปี ให้เราได้เป็นประธานกองกฐิน ในปัจจัยที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆปีนะคะ สำหรับปีนี้นะคะ นอกจากบุญใหญ่ก็คือกฐิน เรายังมีบุญพิเศษ บุญใหญ่อีกหนึ่งบุญก็คือหล่อหลวงปู่ทองคำองค์ที่แปดนะคะ พอเรารู้ว่า จะได้หล่อหลวงปู่องค์ที่แปดนะคะ ก็บังเอิญเรามีทองที่เก็บ ก่อนหน้านี้ เราก็นำทองเนี้ย มาหล่อหลวงปู่โดยทันทีนะคะ ซึ่งพอเราทำทันที ทรัพย์ก็มาทันทีเหมือนกันนะคะ หลังจากหล่อทอง เราก็มีทรัพย์ที่จะ เข้ามาเพิ่มในการหล่อหลวงปู่อีกด้วยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ เอ่อ บุญในครั้งนี้ ยิ่งใหญ่มากนะคะ อยากจะบอกทุกท่านว่าชีวิตของเราเราออกแบบเองได้ ถ้าเราอยากรื้อผังจนของเรา เราก็สามารถที่จะตั้งผังรวยผังสำเร็จของเราด้วยตัวของเราเองได้
ทุกคนไม่ควรมี เพราะเราเกิดมาสร้างบารมี ต้องเป็นมหาเศ รษฐีกันทุกคน ต้องเป็นมหา เศรษฐี กันทุกคน